ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนี่มาจากไหนคะนี่
มาจากประคำจ้ะ
ประคำเนาะพระทองคำบ้านเราเนี่ยนะคะ
จ้ะ
คือมาอาการตอนแรกมีอาการเป็นยังไงคะ
ก็ปวดเอวปวดหน่วงท้องน้อยแล้วก็ เจ็บ เยี่ยวบ่อย
ปัสสาวะเจ็บเยี่ยวบ่อยนะคะเนาะ
จ้ะเยี่ยวบ่อยจ้ะเยี่ยวบ่อย
แล้วเวลาที่เอ็งปัสสาวะออกมาเนี่ย อาการเป็นยังไงบ้างคะ
พอ มันเยี่ยวบ่อยพอเยี่ยวเสร็จแล้วก็แสบคัด
อ่าฮะ คัดตัวในช่องคลอดนะคะเนาะอือฮึเราเห็นว่าไปหาหมอมาแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะไปหาหมอมาแล้ว
จ้ะ คือหมอก็ให้ยามากินใช่ไหมคะ
จ้ะ
กินยาแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นเนาะ
จ้ะ
ก็เลยมีลูกพี่ลูกน้องคะแนะนำมานะคะ
จ้ะ
คือเป็นมานานหรือยังคะอาการนี่
ก็เป็น เกือบเดือนและหลายอาทิตย์ 3-4 อาทิตย์
เนาะ อันนี้ถือว่าเพิ่งเป็นนะคะ
จ้ะ
แล้วอันนี้คือน้องเขาบำบัดเป็นคอร์สนะคะ คอร์สของเราเนี่ยจัดไว้คือ จัดไว้3 วันนะคะเนาะ3 วันนี่ก็ มีอะไรบ้างคะหมอทำอะไรให้ดึง
หมอก็ อะไร นวดแล้วก็ ประคบ
อ่า
แล้วก็อบสมุนไพร
อ่า จ้ะที่อันนี้กำลังทำคือ นั่งทานนะคะเนาะเพราะว่า เรามีปัญหาภายในเนาะ แต่ที่นี่ตอนกลมตอนโกยมดลูกเนี่ยค่ะเจ็บไหม
ก็ เจ็บนิดนึง
มีเจ็บบ้างนะคะเนาะเพราะว่า
จ้ะเจ็บบ้างนิดนึง
คือจากที่แพทย์แผนปัจจุบันวินิจฉัยว่าเราเป็นอะไรคะ
กระเพาะเยี่ยวอักเสบ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
จ้านะคะเนาะก็คือแนวทางการรักษาของหมอก็เหมือนกันเนาะคือ ต้องการให้ช่วยเหลือคนไข้อะนะคะแต่ว่า คือทางการวิเคราะห์ของเราเนี่ยทางแพทย์แผนไทยของหมอเนี่ย วิเคราะห์ว่ามดลูก ตกต่ำนะคะ มากดทับกระเพาะปัสสาวะเพราะว่ารู้สึกว่าเยี่ยวบ่อยเนาะประมาณ
จ้ะเยี่ยวบ่อย
วันละกี่ประมาณกี่ครั้งคะวันหนึ่ง
โอ้ยเกือบ10ขึ้นได้นะ
สิบกว่า
จ้ะ
ครั้งนะคะเนาะแล้ว
เยี่ยวหมดวัน
ใช่อันนี้บำบัดไปวันนี้วันที่3นะคะจบคอร์สเล็กนะคะแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะอาการ
อยากจะเยี่ยว รู้สึกเยี่ยวก็หายเยี่ยวหายเจ็บเยี่ยวบ่อยแล้วก็เยี่ยวก็ไม่แสบไม่คัดแล้วดีขึ้น
คือ คือเยี่ยวก็ไม่บ่อยแล้วแล้วก็ไม่ปวดไม่คัดนะคะเนาะอันนี้คือ3
จ้ะไม่บ่อยแล้ว
วันนะคะ แต่ต้องชื่นชมผู้ไข่นะคะ คือมาต่อเนื่อง แล้วก็มาตรงเวลาทุกวันนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำอุ่นนะคะเนาะ ค่ะ แล้วอาการที่แบบ วันแรกรู้สึกว่า มันจะปวดตึงไปถึงข้างหลังใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะปวดตึงออม
แล้ววันนี้เป็นไงคะ
ก็ เบาขึ้น
เบาสบายขึ้นเยอะ
จ้ะเบา
โดยเฉพาะดูหน้าตาดูรู้เลยนะคะ ว่าหน้าตาสดใสขึ้นมากเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ไว้ใจให้ดูแลนะคะ คือ อยากจะแนะนำนะคะ อยากจะเผยแพร่เนาะวิธีการ อบสมุนไพรการใช้สมุนไพรบ้านเราเพราะว่าสมุนไพรบ้านเราเยอะนะคะ
จ้ะ
คือให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำยินดีนะคะ ทุกคนเนาะคนบ้านเราโคราชบ้านเรานะคะ จ้าขอบคุณค่ะ